สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Presentation Canvas เปลี่ยนการขายเป็นการเล่าเรื่องให้โดนใจ หนังสือที่จะช่วยคุณออกแบบการเล่าเรื่องที่จะทำให้การพรีเซนต์ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองด้านการนำเสนอ เพื่อโน้มน้าวให้ผู้ฟังคล้อยตามและเข้าใจค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณเก่งสิทธิพงศ์ศิริมาศเกษมนะคะ คุณเก่งจบจากสหรัฐอเมริกาสาขา Visual Communication และปัจจุบันนะคะ เป็น ซี อี โอ บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง Creative Agency มานานกว่า ยี่สิบ ปี และเป็นผู้จัดงาน Creative Talk นะคะ งานรวม speaker มากกว่า ร้อย คน และผู้ร่วมงานมากกว่า ห้าพัน คนทั้งในและต่างประเทศค่ะจริงๆ Presentation Canvas นะคะ เป็นกระดาษแผ่นเดียวที่จะรวบรวมความคิดและประสบการณ์ทุกอย่างนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยให้เราเนี่ยลดความผิดพลาดและเพิ่มโอกาสแห่งความสำเร็จในการนำเสนอนะคะ เพื่อให้เราเพิ่มโอกาสในการโน้มน้าวใจคน เพื่อให้เราได้เตรียมตัวพรีเซนต์ให้ได้ดีกว่าเดิม และเพื่อให้เรามีความมั่นใจสำหรับการนำเสนอครั้งต่อไปนะคะสำหรับโครงสร้างของ Presentation Canvas นะคะ จะมีอยู่ สาม โครงสร้างหลักๆด้วยกันนะคะ ซึ่งได้แก่ The Keys หัวใจสำคัญในการนำเสนอ สอง Storyline เรื่องราวในการนำเสนอ และ สาม The Supporters ข้อมูลสนับสนุนค่ะ สำหรับคนที่อยากเห็นภาพของ Presentation Canvas ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มินแนะนำให้เข้าไปดูสรุปหนังสือของเล่มนี้ในเพจสรุปให้ได้เลยนะคะ สามารถเซิร์ชชื่อ Presentation Canvas ในเพจของสรุปให้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาทุกคนก็จะสามารถเห็นภาพว่าหน้าตาของ Presentation Canvas มีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับส่วนที่หนึ่งของ Presentation Canvas นะคะ ก็คือ The Keys The Keys เนี่ยจะเปรียบเสมือนการทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมก่อนออกออกเดินทางจะประกอบไปด้วย Audience หรือผู้ฟังนะคะ ผู้ฟังคือใคร กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย นักลงทุนหรือว่าฝ่ายจัดซื้อ ผู้ฟังสนใจในเรื่องอะไร มีปัญหาอะไรนะคะ รวมทั้งผู้ฟังเนี่ยมีเวลาฟังนานแค่ไหน สอง Objectives หรือว่าเป้าหมาย เหมือนการกำหนดจุดหมายปลายทางอะค่ะ เมื่อเราสิ้นสุดการนำเสนอเนี่ย เราต้องการได้อะไรจากผู้ฟังนะคะ อาจจะมีประมาณ หนึ่งถึงสาม ข้อ โดยจะต้องตั้งใจ โดยจะต้องตั้งให้สอดคล้องกับผู้ฟังนะคะสาม core message หรือว่าเนื้อหาหลัก ให้เขียนเป็นใจความสั้นๆ ที่สามารถสรุปจบและเข้าใจได้ง่ายก็ได้ค่ะ เป็นสิ่งที่อยากให้ผู้ฟังจำได้หลังจากจบการนำเสนอแล้วนะคะ เช่นการนำเสนอ iPod นะคะ มี core message คือ one thousand songs in your pocket นะคะ หรือว่าเพลง หนึ่งพัน เพลงในแค่เพลง หนึ่งพัน เพลงในกระเป๋าของคุณนะคะ ก็คือคุณสามารถยัดพันเพลงลงไปในกระเป๋าได้ง่ายๆเลย และสุดท้ายค่ะ place สถานที่นะคะ หากเป็นการนำเสนอที่สำคัญนะคะ คุณเนี่ยควรจะไปดูสถานที่ก่อนวันจริง ควรวางแผนการเดินทาง ดูอุปกรณ์เชื่อมต่อที่มีให้นะคะ หรือว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมไปเองและและอัตราส่วนจอนะคะ ว่าเป็น สี่ต่อสาม หรือ เก้าต่อสิบหก เพื่อเตรียมไฟล์งานนำเสนอให้ตรงกับที่เราจะไปนะคะ ส่วนที่สองค่ะ storyline หรือเส้นเรื่องในการนำเสนอจะเปรียบเสมือนการวางแผนเพื่อออกเดินทางนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ค่ะ problem ปัญหานะคะ จะแนะนำให้ใช้ persuasive story pattern นะคะ โดยจะกล่าวถึงสิ่งที่เป็น สิ่งที่น่าจะเป็น และช่วงสุดท้ายให้จบด้วยความสุขสดชื่นนะคะ แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าปัญหาคืออะไรนะคะ ต้องการเข้าใจปัญหาผู้ฟังก่อน ก็ให้ใช้เทคนิค start with why ได้เลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ solutions ทางแก้ไขปัญหานะคะ สินค้าหรือว่าไอเดียของเราเนี่ยสามารถแก้ปัญหานั้นได้ยังไง ข้อสาม benefit ประโยชน์ที่ผู้ฟังจะได้รับ เป็นการพูดในสิ่งที่ผู้ฟังอยากฟังนะคะ ถ้าผู้ฟังเปลี่ยนไปเนี่ย ผลประโยชน์ก็ต้องเปลี่ยนให้สอดคล้องกับผู้ฟังที่เขาฟังเราอยู่ด้วยนะคะ เช่นผู้ฟังเป็นพนักงานองค์กร ก็จะนึกว่าพนักงานจะได้รับประโยชน์อะไร แต่ถ้าผู้ฟังเป็น ซี อี โอ ประโยชน์ก็จะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ต้องดูผู้ฟังด้วย และข้อสุดท้ายของ storyline ค่ะ call to action สิ่งที่ผู้ฟังต้องทำนะคะ เป็นช่องที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เป็นช่องที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เป็นช่องที่บอกผู้ฟังว่าต้องทำอะไรต่อไปหลังฟังจบ เช่นมีหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าเว็บไซต์นะคะ หรือหากจะซื้อสินค้าให้มี คิว อาร์ code ให้ผู้ฟังดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป็นต้นอะไรประมาณนี้นะคะ และส่วนที่สาม ส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ The Supporters ข้อมูลสนับสนุนนะคะ จะมีหน้าที่ผลักดันให้เนื้อหาหลักมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีครบทุกข้อก็ได้นะคะ จะประกอบไปด้วย storytelling การเล่าเรื่องนะคะ จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจและโน้มน้าวใจได้ดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องพยายามสร้างเรื่องขึ้นมานะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลลบในการที่เราอาจจะเล่าเรื่องไปแล้วมันเป็นการแต่งขึ้นมาแล้วสุดท้ายมันมันฟังแล้วมันไม่ลื่นไหลมันไม่ work ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ หรือจะเป็น compare การเปรียบเทียบนะคะ รูปแบบแรกเนี่ยคือการเปรียบเทียบเพื่อช่วยให้ดูดีขึ้น อาจจะเปรียบเทียบกับสินค้าคู่แข่งหรือถ้าเราไม่อยากสร้างศัตรูนะคะ ก็อาจจะเปรียบเทียบกับสินค้าเก่าของตัวเอง แต่ก็จะต้องระวังไม่ทำให้ของเก่าดูแย่ลงนะคะ หากยังมีขายอยู่นะคะ รูปแบบที่สองคือการเปรียบเทียบที่ช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจในสิ่งที่นำเสนอได้ง่ายขึ้นค่ะ แบบที่สามนะคะ testimonial คำยืนยันค่ะ การที่มีผู้อื่นมายืนยันนะคะ จะสามารถทำให้ผู้ฟังคล้อยตามได้ง่ายขึ้น เช่น รางวัลที่ได้รับ อันดับจากผลสำรวจ หรืออาจจะใช้วิธีการยืนยันโดยการทดสอบสินค้าให้ดูด้วยตัวเองก่อนก็ได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ weakness การป้องกันจุดอ่อนนะคะ การเปิดเผยจุดอ่อนเนี่ยเป็นการสร้างความน่าน่าเชื่อถือแบบหนึ่งเลยนะคะ หากถ้าเรารู้ว่าเรามีจุดอ่อนเนี่ยก็ไม่ควรปล่อยให้ผู้ฟังสงสัยนานมากเกินไปนะคะ ซึ่งวิธีค้นหาจุดอ่อนเนี่ยจะทำได้โดยให้เรานะคะเป็นกระจกเงาให้ตัวให้ตัวเราเองเนี่ยทบทวนสไลด์รวมไปถึงการดูบันทึกการนำเสนอของตัวเราเองนะคะ หรือจะให้ผู้อื่นช่วยดูการนำเสนอและตั้งคำถามก็ได้ค่ะสำหรับการทำ presentation canvas นะคะ อาจจะเขียนบนกระดาษ เขียนบนแท็บเล็ต หรือจะใช้วิธีแปะ Post-it ในแต่ละช่องเพื่อให้แก้ไขได้ง่ายนะคะ ในครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะใช้เวลานาน แต่ว่าทุกคนถ้าทำบ่อยๆแล้วก็จะคล่องขึ้นนะคะ เมื่อวางแผนเสร็จแล้วก็จะลงมือเริ่มทำ presentation ได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย